สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีซในตอนที่ 1022 สปอยฉบับเต็มกันดีกว่านั่นเองนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมตอนนี้เรามีตอนที่ต้องทำย้อนหลังกันก็คือตอนที่ 1020 กับตอนที่ 1021 แบบเป็นทางการนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำมาให้ในวันนี้ก็กลับมาลงคลิปกันแล้วนะครับผมในวันนี้เราก็มามันกับตอน 1022 ฉบับเต็มกันเลยดีกว่านะครับเหล่าดาราออกโรงเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องราวนี้นะครับผมเปิดตอนมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการอัปเดตสถานะต่างๆในสงครามครั้งนี้ก่อนนั่นเองนะครับผมเหล่าหกล่องนภาทั้ง5เนี่ยนะครับได้พ่ายแพ้ไปหมดแล้วนั่นเองหลายๆคนอาจจะบอกว่าแล้วหนึ่งที่หายไปล่ะก็คือตัวของ X Drake ที่กลับใจมาอยู่พวกของลูฟี่ยังไงล่ะครับก็เรียกได้ว่าในตอนนี้กองกำลังของไคโดนะครับผมเหลือเพียง3ภัยพิบัติเป็นกำลังหลักแล้วเท่านั้นจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของลูฟี่นะครับผมที่ในตอนนี้กลับมามีพลังแล้วหลังจากที่คาริบูเนี่ยได้เอาเสบียงที่เขากักตุนเอาไว้ครับเป็นเสบียงที่สำหรับกินเดือนหนึ่งเลยเนี่ยโอ้โหลูฟี่ซัดคนเดียวเรียบเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าได้ฟื้นคืนพลังกลับมาจากความช่วยเหลือของคาริบูและดูเหมือนว่าในตอนนี้เองนะครับผมโอนิกาชิมะเนี่ยก็ใกล้จะถึงเมืองหลวงดอกไม้เต็มทีแล้วครับอีกเพียงประมาณ15นาทีเท่านั้นโอนิกาชิมะก็จะถึงจุดหมายของมันแล้วนะครับผมในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดจากภายนอกเข้ามาภายในบ้างนะครับดูเหมือนว่าในโอนิกาชิมะในปราสาทชั้นที่3เนี่ยตัวของไลโซนะครับผมก็กำลังปะทะกับฟุคุโรคุจูอยู่โดยตัวของไลโซเองก็ได้ใช้ท่าแยกร่างนะครับผมในการต่อสู้กับตัวของฟุคุโรคุจูส่วนฟุคุโรคุจูเองเนี่ยนะครับผมก็ได้ต่อสู้กลับไปด้วยท่าติ่งหูแครกเกอร์นะครับผมเป็นวิชานินจาที่ทำให้เราเนี่ยควบคุมติ่งหูได้เหมือนแส้เลยครับฟาดไปฟาดมาเลยนะครับผมและตรงปลายติ่งหูเนี่ยก็มีเหมือนประทัดติดอยู่การต่อสู้นี้นั้นก็ได้ดำเนินไปอย่างดุเดือดนะครับผมแต่ไม่ว่าตัวของไรโซเนี่ยจะมีร่างแยกแล้วก็โจมตีมาได้จากทุกทิศทุกทางนะครับตัวของฟุคุโรคุจูเองเนี่ยก็สามารถจับทางตัวของไรโซได้แล้วก็โจมตีถูกไรโซตัวจริงไรโซเองนั้นได้เอ่ยปากถามออกไปทำไมเจ้าเลือกที่จะรับใช้โอโรจิฟุคุโรคุจูนั้นได้ตอบกลับมาข้าคือนินจาและนินจามีหน้าที่ในการรับใช้โชกุนของวาโนคุนิในทางกลับกันชายที่เจ้ารับใช้ในตอนนี้เป็นเพียงวิญญาณเท่านั้นเจ้าไม่สามารถเป็นนินจาที่แท้จริงได้หรอกถ้ายังเก็บความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองไม่ได้แต่ไรโซนั้นก็ได้สวนกลับไปว่าการกระทำของพวกเราน่ะเป็นการกระทำที่มาจากใจเพราะเราทำด้วยความรู้สึกส่วนตัวยังไงล่ะพวกเราได้ตายไปแล้วพร้อมกับท่านโอเด้งในวันนั้นสิ่งที่เจ้าเห็นในวันนี้ก็คือเราวิญญาณที่มาที่นี่เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของท่านโอเด้งยังไงล่ะสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่หน้าที่เพราะมันมีอารมณ์และความรู้สึกเป็นแรงผลักดัน ราตรีของไคโดและโอโรจินั้นกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว แสงตะวันจะสาดส่องมายังวาโนคุนิเมื่อท่านโมโมโนสุเกะได้กลายเป็นโชกุนของประเทศนี้ โดยในขณะที่ไลโซพูดนี้เองนะครับผมเราก็ได้เห็นว่าฉากเนี่ยตัดไปที่9ปอกดาบแดงคนอื่นๆนะครับ โดยเราจะได้เห็นเลยว่าคิเนมอนคิคุและอาชูราโดจินั้นยังคงน็อกอยู่นะครับผมส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าไปพร้อมกับตัวของเดนจิโร่ จากนั้นเองเหตุการณ์ของเราเนี่ยตัดเข้ามายังการต่อสู้ระหว่างคิลเลอร์กับบาซิลฮอคินกันบ้างครับ โดยตัวของบาซิลฮอคินเนี่ยนะครับผมก็ได้กลายเป็นร่างหุ่นฟางยักษ์และเข้าสู้กับคิลเลอร์นะครับผมแต่ดูเหมือนว่าเราก็จะได้เห็นเลยว่ามีหุ่นฟางจำนวนมากเนี่ยตกลงมาที่พื้นเรียงรายเต็มไปหมดเลย นั่นหมายความว่าคิลเลอร์เนี่ยได้จัดการตัวของบาซิลฮอคินไปหลายรอบแล้วนะครับผมแต่เขามีตัวตายตัวแทนยังไงล่ะทำให้ตัวเขาไม่ตายสักทีตัวของคิลเลอร์ก็ได้ถามไปแกสำรองชีวิตไว้กี่ชีวิตกันแน่ แต่ฮอคินก็บอกกลับมานะครับผมว่าเขาก็เหลือชีวิตอีกไม่เยอะแล้วล่ะ แต่มันอยู่ที่ว่าชีวิตที่เหลือน่ะมันจะเป็นชีวิตของใครต่างหากล่ะ และในตอนนั้นเองนะครับผมตัวของคิลเลอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาแทงตัวของฮอคิน ซึ่งดูเหมือนว่าในเวลาเดียวกันที่ตัวของฮอคินถูกแทงไปเนี่ยนะครับผมตัวของคิดที่กำลังอยู่กับลอและสู้กับบิ๊กมัมอยู่นั้น ก็จะล้มลงไปนะครับผมพร้อมกับมีแผลที่หน้าอกออกมาในทันที และเราก็จะตัดกลับมาที่ฝั่งของคิลเลอร์แล้วก็ตัวของฮอคิน ซึ่งได้เปิดเผยได้รู้นะครับว่าหนึ่งในชีวิตที่ตัวของฮอคินเตรียมเอาไว้เนี่ยก็คือชีวิตของคิดนั่นเองนะครับถ้าเท่ากับว่าตัวของคิลเลอร์เนี่ยจัดการเขาก็เท่ากับการจัดการกัปตันของตัวเองไปด้วย แล้วเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ได้ตัดมายังห้องแสดงดนตรีนะครับดูเหมือนว่าทั้งคิงและควีนเนี่ยจะร่วมมือกันในการถล่มเหล่ากิฟเตอร์ที่หักหลังนะครับซึ่งแน่นอนล่ะพวกกิฟเตอร์จะไปสู้อะไรกับคิงและควีนได้เลยครับก็ถูกอัดเละเป็นขี้เลย ทางฝั่งของมันโก้เองเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะครับผมไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยซันจินะครับผมพยายามโจมตีไปที่คิงและควีนแต่ก็โดนซัดกระเด็นออกมา ซึ่งซันจิเองเนี่ยเมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วก็บอกให้ชอปเปอร์เนี่ยเตรียมตัวพาโซโลหนีไป แต่มิยากิก็ได้ตอบมาว่ายาเนี่ยมันยังไม่ได้ผลมันต้องใช้เวลาในการออกฤทธิ์เพราะว่าสภาพของโซโลเนี่ยมันย่ำแย่มากๆเลยซันจินะครับผมในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยก็ต้องกันตัวของคิงและควีนไปก่อนนะครับผมได้พุ่งเข้าไปเตะหน้าของควีนแต่คิงเองเนี่ยก็กำลังจะหันไปเล่นงานโซโล ในเวลาเดียวกันนี้เองนอกจากคิงและควีนที่เป็นภัยร้ายเนี่ยยังมีตัวของเปรอสเปโลอยู่อีกครับทำให้เรียกได้ว่ายิ่งวิกฤตเข้าไปใหญ่เลยครับตัวของเปรอสเปโลเนี่ยได้ถอยออกมาจากโซนของการต่อสู้ และเตรียมที่จะยิงธนูใส่ซันจิ ซึ่งมันเป็นความแค้นส่วนตัวที่ตัวของเปรอสเปโลเนี่ยแค้นมาตั้งแต่เกาะโฮเค้กแล้ว แต่ก่อนที่จะได้ยิงนะครับผมดูเหมือนว่าตัวของเนโกะมามูชินั้น จะพุ่งเข้ามาช่วยซันจิได้อย่างทันเวลาพอดี แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเลยครับตัวของมิยากินั้นพยายามจะพาโซโลวิ่งหนีออกไป แต่คิงเองก็มาขวางเอาไว้พร้อมสร้างลูกไฟออกมาจากมือ และโจมตีด้วยท่าเพลิงจักรพรรดิที่เรียกได้ว่าไฟเนี่ยท่วมไปหมดเลยนะครับผมแต่มันโก้เนี่ยก็เข้ามารับท่าการโจมตีของคิงเอาไว้ ด้วยท่าดอกอาซามิอมตะ ซึ่งก็คือท่าที่มันโก้เนี่ยเคยใช้ในการสกัดการโจมตีของคิซารุเอาไว้ที่ศึกมารีนฟอร์ด จากนั้นเองมันโก้ก็ได้เข้าคุยกับคิง ฉันเคยได้ยินมานานแล้ว ว่ามีเผ่าพันธุ์หนึ่งที่สามารถสร้างไฟได้อาศัยอยู่บนยอดของกำแพงแดงเลดไลน์คิงแห่งอัคคี หรือว่าแกก็คือ ดูเหมือนว่ามันโก้นะครับผมจะรู้ถึงที่ไปที่มาของคิงแต่คิงเองก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปและในเวลาเดียวกันนี้เองที่มันโก้เนี่ยเข้ามาขัดคิงเอาไว้ตัวของควีนเองก็ทนไม่ไหวแล้วที่จะต้องมาเล่นกับมันโก้แบบนี้รีบๆฆ่ามันให้จบไปก็จบแล้วทั้งคิงและควีนเองนั้นได้เตรียมการโจมตีครั้งต่อไปนะครับผมหมายมั่นที่จะปิดฉากตัวของมันโก้ไปเลยโดยมันโก้เองนะครับผมก็ได้พูดขึ้นมาว่าโอเคฉันพอแล้วล่ะฉันสู้มาเยอะพอแล้วบทบาทของฉันจบลงตรงนี้ได้เวลาที่เราดาราจะออกโรงแล้วซึ่งระหว่างที่มันโก้อยู่เนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าโซโลเองนั้นก็จะได้รับยาไปและยาจะออกฤทธิ์เต็มที่แล้วมันโก้นั้นหมดหน้าที่แล้วนะครับผมที่เขาได้ยื้อเวลาไว้ให้ในคราวนี้เลยครับผมมันถึงเวลาของซันจิและโซโลแล้วโดยซันจิและโซโลก็ได้พุ่งมาโจมตีทั้งคิงและควีนเลยโซโลได้ใช้วิชาสาบดาบเรนโงคุโอนิกิริส่วนตัวของซันจิได้ใช้นิยามุตงช็อตนะครับผมในการเข้าโจมตีทั้งสองภัยพิบัตินี้พร้อมกับหลังที่โซโลและซันจิได้ร่วมมือกันโจมตีเนี่ยโซโลก็ได้หันไปถามซันจิว่าถ้าเราชนะศึกนี้ได้เนี่ยซันจิเองก็ตอบกลับมาว่าฉันก็เริ่มมองเห็นภาพนั้นเริ่มเหมือนกันภาพที่ลูฟี่จะได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดนะและเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามชมกันนะครับผมในตอนที่ 1023 เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับและหากท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยช่วงนี้นะครับผมกำลังติด Solo Leveling อยู่เลยนะครับหากใครอ่าน Solo Leveling เหมือนกันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมเผื่อไว้จะได้เอามาทำคลิปกันบ้างนะครับผมก็ไว้เดี๋ยวว่ากันในอนาคตแล้วกันยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ